พอดีผมสั่งฝาครอบรถมาใหม่นะครับผม วันนี้เราจะไปดูกันว่าผมสั่งแบบไหนมา รถที่ผมใช้คือ Mitsubishi Attrage นะครับ วันนี้เราจะมาดูปฏิกิริยาแฟนของผมนะครับว่าหลังจากที่ผมเปลี่ยนฝาครอบรถปั๊บ แฟนผมจะรู้สึกยังไง ผมกำลังจะไปรับของกับไรเดอร์นะครับ ลุ้น ผมเองก็ลุ้นเหมือนกัน นึกภาพไม่ออกว่า รถสีน้ำเงินกับฝาครอบสีน้ำเงินจะเป็นแบบไหน นี่ครับของถึงแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่รถนะฮะ อ่ารถผมจอดนี่ฝาครอบล้อเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยมันหลุดฝาครอบล้อมันหลุดไปกับฝนเลย อันนี้สีแม็กนะครับส่วนอันนี้สีรถสีโคตรตัดกันเลย มาเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดู วิธีใส่กาบง่ายๆนะครับให้มองตรงมุมนี้มันจะมีอยู่มุมเดียวที่มันเป็นเว้าๆอย่างเงี้ยฮะอันนั้นคือช่องสำหรับจุกลมนะครับผมอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ
ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
นี่จุดเติมลมเราอยู่ตรงนี้ ชิว โอ้โห โคตรเหมือนรถซิ่งเลย จะโดนด่าไหมนะ อันนี้เขามีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ เห็นโลโก้ไหมโคตรสวย แฟนผมจะขึ้นรถวันพรุ่งนี้ รอดูว่าจะมีปฏิกิริยากับผมยังไง <laughs> มาลุ้นกัน
Day two.
พอรอบนี้ไม่ได้ไปขึ้นออฟฟิศก็ไม่รู้ว่ามันจะออกรถกี่โมง
อืม
เพราะถ้าคนถึงเร็วกันหมดออกเลย
เดี๋ยวกันหมดก็ออกเลยฮะ
รอบที่แล้วบอกออกตีห้าครึ่ง
อืม
สุดท้ายทุกคนถึงเร็วตีห้าออกเลย แล้วก็ไปรับคนที่รอเลย
เป็นไงมาม่าสวยไหม เป็นยังไงลาว
เข้าไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ยกูถอยออกฮะ
กระจกมันขูดอะเนี่ยเสา กระจกขูดนะเสา
จริงอ่ะ พูดแรงไหม
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอเคลียร์กระจกให้เสร็จก่อน จะแกล้งแฟนแต่เหมือนตัวเองโดนแกล้งเอง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ